I'm a true champion.
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์ปิ่นนะคะ เซลล์ปิ่นจากนิสสัน ช.เอราวัณค่ะ วันนี้ปิ่นมาพามาดูค่ะนิสสันอเมร่าตัวนี้ปิ่นกำลังจะปล่อยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว อี แอล ปิ่นแถมให้ครบเซตแบบนี้เลยค่ะ กับโปรโมชั่นดีๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันก่อน แล้วเดี๋ยวปิ่นจะแจ้งโปรโมชั่นสำหรับเดือนสิงหาคมค่ะ ค่ะสำหรับโปรโมชั่นเดือนสิงหาคมนะคะ ตอนนี้รถอเมร่าได้ปรับราคาขึ้นนะคะสำหรับตัว อี แอล ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่น อ่ะ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ขออภัยค่ะ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตอนนี้เรามีทำดาวที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเก้า นะคะ สี่ ปีค่ะ ลูกค้าสนใจรับดอกเบี้ยถูกก็ติดต่อหาเซลล์ปิ่นตามเบอร์ด้านล่างนะคะ หรือว่าจะรับโปรโมชั่นดาวต่ำออกรถคันนี้เพียง สี่หมื่นเก้าพัน พร้อมชุดแต่งจัดเต็ม ก็โทรหาเซลล์ปิ่นได้เลยค่ะ ด้านล่างนี้นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะ สวัสดีสำหรับทุกท่านด้วยนะคะ แฟนเพจของ ช.เอราวัณค่ะ วันนี้ต้องสวัสดีค่ะ